สวัสดีครับกลับสู่ช่วง Management Corner นะครับ วันนี้เช่นเคยครับ ได้รับเกียรติจากท่านผู้รู้นะครับ จากวิทยาลัยการบริหารรัฐกิจ มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ท่านอาจารย์วิทยาพรพัชรพงศ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันถึง Business Intelligence
ครับ
นะครับ มันมีองค์กรไหนใช้กันแล้วบ้าง
อย่างเช่นในบ้านเราก็มีตัวอย่างธุรกิจเช่นธุรกิจเรื่องโทรคมนาคมนะครับก็คือเช่นบริษัทมือถือ
ครับ อืม
นะครับธนาคารบริษัทประกันภัย
ครับครับ
ห้างสรรพสินค้า
ครับซุปเปอร์มาร์เก็ต
ครับหรือระบบโลจิสติกนะครับของบางแห่งก็เริ่มนำมาใช้บ้างแล้วครับ
ครับ ครับ ทีนี้เรามาดูทีละธุรกิจนะครับ
ครับ
การสื่อสาร
ครับคือยกตัวอย่างบางกรณีอย่างเช่นเบื้องหลังของการออกแต่ละโปรโมชั่นหรือแพ็กเกจให้ลูกค้าได้เลือกใช้เนี่ยบางคนสงสัยว่าทำไมโปรโมชั่นนี้สำหรับคนโทรลักษณะนี้อายุกลุ่มนี้นาทีเริ่มต้นเท่านี้นาทีต่อไปเท่านี้มีมันมีหลักการในคิดมาจากไหนนะครับจริงๆถ้านำหลักการนี้มาใช้ก็ได้นั่นหมายว่าเขาเข้าใจลูกค้าก่อนพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์มือถือลูกค้าก่อนถ้าธุรกิจจับพฤติกรรมตรงนี้และสนใจจะเจาะกลุ่มโทรมากๆแล้วพฤติกรรมแบบนี้ชอบอะไรบ้างซึ่งสามารถนำไปวิเคราะห์ได้ครับอาจารย์ครับผมเกินหกสิบสองมักใช้แพ็กเกจอะไรมักใช้เสียงรอรับสายด้วยหรือเปล่าหรือชอบชอบใช้บริการคือเอาใช้สิทธิ์และลดค่าที่พักโรงแรมค่าสปาตรงนี้บางครั้งใช้บ่อยกว่ากลุ่มอื่นนะครับซึ่งเอาข้อมูลหลายๆอย่างมาประกอบกันก็อาจจะนำเสนอก็ได้ว่าสำหรับโปรสำหรับคนสูงอายุสมมุตินะครับถ้ามีนะครับอาจจะบริการเสริมคือพักโรงแรมในเครือของเขาหรือตาม list นี้ก็เป็นการตอบแทนลูกค้ากลุ่มหนึ่งก็สร้างกลุ่มเข้าไปนี่นี่ก็เข้าใจลูกค้าการใช้แต่ละระดับได้นะครับ
บางทีบอกโปรโมชั่นสำหรับคนสูงอายุ คนสูงอายุไม่กล้าใช้ <laughs> กลัวดูแก่ <laughs> นะครับ แสดงว่าธุรกิจเนี่ย
เข้าใจได้
เข้าใจคน
เข้าใจลูกค้า
เข้าใจลูกค้าโดย
พฤติกรรม
ผ่านตัว Business Intelligence
ครับถ้าถ้าเล่นกันถึงระดับนั้นสามารถลงไปวิเคราะห์ได้เลยครับ
ใช่ไหมครับ ครับ ก็ทำให้บริษัทมือถือเนี่ย หลายๆค่ายก็ใช้ความชาญฉลาดของตัวเองในการออกโปรโมชั่นให้กับ
ครับ ครับให้ถูกกลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มได้ได้โดนใจ
ธุรกิจ อ่ากลุ่มนี้ใช่ครับ
โอกาสที่ลูกค้าจะมาใช้เขาก็มากขึ้นสูงกว่าคู่แข่ง
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆหลายธุรกิจมือถือเนี่ยใหญ่ๆมี สามสี่ เจ้านะครับ
ครับ
บางเจ้าก็มีโปรโมชั่นสำหรับคนกลุ่มหนึ่ง
ครับใช่แล้วครับ
บางเจ้าก็มีโปรโมชั่นสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทำไมก็ถึงไม่สู้กันในกลุ่มเดียวกันครับ
ครับ จริงๆกลุ่มเดียวกันชนกันก็มีครับจะสังเกตจะสังเกตว่าต้องจากกลุ่มนี้แล้วบางครั้งเขาโปรโมชั่นก็จะจับเอาพฤติกรรมผสมด้วยจะสังเกตว่ามีโปรโมชั่นบางอันเนี่ยโทรประมาณนี้อาจจะใช้โทรไม่เยอะแต่เล่นอินเทอร์เน็ตเยอะชอบต่อเน็ตเยอะหรือบางคนก็ชอบแชทชอบส่ง
อืม อืม
เอส เอ็ม เอส
ครับ
ดังนั้นโปรโมชั่นบางอย่างสำหรับคนโทรน้อยและหมายถึงจากการวิเคราะห์นะครับเช่นอาจจะเป็นอายุไม่เกินยี่สิบห้าก็คือวัยรุ่นหรืออาจจะเรียนหนังสือระดับปริญญาตรีอยู่นะครับแล้วกลุ่มนี้
ครับ
เอส เอ็ม เอส เยอะกว่ากลุ่มอื่นใช้อินเทอร์เน็ตมากกลุ่มอื่นอาจจะเข้าใจเทคโนโลยีมากกลุ่มอื่นก็อาจจะมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่ชอบใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ก็ออกมาแล้วก็
อืม ครับ
ก็จะมีหลากหลายนะครับ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาบอกว่าชอบ non voice มากกว่า voice
ครับ
voice ก็คือโทรศัพท์คุยกัน
ครับต้องยอมรับว่ารายได้ส่วนใหญ่ของบริษัทมือถือตัวนี้มาจากกลุ่ม non voice ซะ เยอะ
non voice non voice คือส่งรูปภาพส่งเสียงเพลง
ครับ ครับ ครับ
ใช้บริการอินเทอร์เน็ต
หรือเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ
แชทคุยกันนะครับ
ยิ่งเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์มือถือบางระบบที่เชื่อมต่อตลอดเวลาเลยนะครับเขาก็เหมารายเดือนได้เลยซึ่งทำเงินได้มากกว่ามาเอากำไรนาทีละไม่เท่าไหร่ครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวนี้เลยกลายเป็นว่าไอการพูดคุยกันใช้น้อยลง
ครับ
นะครับ ทีนี้นะครับในธุรกิจสื่อสารนะครับ
ครับ
ธนาคารใช้ไหมครับ
ก็ใช้เยอะครับ
ครับธนาคารใช้ยังไงครับ
ยกตัวอย่างเช่นการ การที่เขามีธุรกิจขายบัตรเครดิตนั่นเองครับอันนี้ชัดเจนดีครับอย่างเช่นบัตรเครดิตเนื่องจากเขามาวิเคราะห์แล้วลูกค้าบางคน อาจจะขายไปก่อนตอนแรกแล้วตอนหลังเขาข้อมูลเยอะระดับหนึ่งมากพอก็นำมาวิเคราะห์ว่า อยากจะทำความเข้าใจลูกค้าบางกลุ่มลูกค้ามีกี่กลุ่มกันแน่ นะครับเพื่อจะหาโอกาสบางอย่างอย่างเช่นผลการวิเคราะห์บางครั้งออกมาว่าการใช้บัตรเครดิตเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เมื่ออายุถึงสี่สิบ สี่สิบเปลี่ยน เปลี่ยนจากก่อนหน้านั้นอย่างสิ้นเชิงเลยครับสี่สิบก็เลยคิดว่าเอ๊ะเลขสี่สิบเป็นเลขที่น่าจะแบ่งอะไรได้บางอย่างได้
ครับ
แล้วก็มาต้องทางกลุ่มพวกนี้ก็สำรวจตลาดว่ามีใครออกบัตรเจาะกลุ่มนี้หรือยังเพื่อสร้างความแตกต่างด้วย
ครับครับ
ถ้าเกิดยังไม่มีก็อาจจะเป็นโอกาสทองในการเจาะ ดังนั้นบางครั้งกลุ่มสี่สิบดังกลยุทธ์ก็ต้องมาเข้าใจว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนแบบไหนอย่างไรมีลักษณะไลฟ์สไตล์ชอบใช้
ครับครับ
บัตรกับประเภทอะไรบ้างก็เข้ามาประกอบกัน
สี่สิบนี่คือใช้น้อยลงหรือใช้เยอะขึ้นครับ
เอามาถึงการใช้บัตรจะใช้ไม่เหมือนกลุ่มอื่นๆครับ
ครับอย่างนี้ก็คือเอาตัว
มีข้อหาโอกาส
จากที่เราบอกเอาระบบนี้เอาข้อมูลอย่างนี้มา
ครับ
สู่การประมวลผลเราจะได้รู้ว่าลูกค้ากลุ่มนี้นะยังต้องการ
ครับ
สิ่งต่างๆอย่างนี้อยู่
ครับ
ลูกค้ากลุ่มนี้ต้องการแบบนี้เราจะได้ตอบสนองได้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับจะทำชนกันหรือคู่แข่งหรือจะหาความแตกต่างก็แล้วแต่กลยุทธ์ของเขาแล้วครับว่าจะเล่นยังไง
ครับ ทีนี้เรามีธุรกิจอะไรไปแล้วบ้างนะครับธนาคาร
ครับ
สื่อสาร
สื่อสาร
ห้างสรรพสินค้าครับรวมซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วย
ครับ บางแห่งอาจารย์สังเกตว่าใน แม้กระทั่งยี่ห้อเดียวกันห้างสรรพสินค้านะครับ
ครับครับ
บางสาขาก็อาจจะจัดเรียงสินค้าหรือแผนกหรือชั้นต่างๆเนี่ยโซนไม่เหมือนกันแล้วคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นเพราะสถานที่ที่เขาเช่าหรือเปล่าก็อาจจะมุมหนึ่งแต่ลักษณะการจัดผังตรงนี้จริงๆมีจะมีการเปลี่ยนบางเจ้าก็เปลี่ยนทุกสามเดือนหกเดือนเรียกว่าการทำ
ครับ
layout planning จริงๆเบื้องหลังมีการวิเคราะห์อาจารย์ครับอย่างเช่นถ้าเกิดใน แอล บี ไอ มาจับโดยใช้เทคนิค association rules นะครับตัวนี้เพื่อเข้าใจว่าตัวตัวนี้เขาจะบอกเลยครับว่า ผลของมันก็คือลำดับการมองเห็น มีผลต่อการตัดสินใจซื้อไม่เท่ากันนะครับมันมีผลการพิสูจน์งานวิจัยนี้ออกมา ดังนั้นหลักการนี้คือหมายว่า สมมุติมองสองอย่างครับถ้าลูกค้าเห็น A ก่อนแล้วมาซื้อ B ทีหลัง อาจจะน้อยกว่าเห็น B ก่อนสับกันนะครับแล้วก็ซื้อ A ก็ได้
อ๋อ
ดังนั้นการสมมติสุดท้ายอาจจะซื้อ A กับ B เหมือนกันสมมติถ้ามองเท่ากันแต่การที่เห็นอันใดอันหนึ่งก่อนนี่มีผลการซื้อตัดสินใจอันที่สองหรือความน่าจะเป็นตัวหลังนี่ไม่เท่ากัน
ครับครับครับ ครับ
กฎตัวนี้ทำให้เราทราบว่าผู้บริหารเนี่ยถ้าเกิดต้องจัดผังสมองแค่สองอย่างนะครับควรให้ลูกค้าเห็นอะไรก่อน
ครับ
ถ้าเห็น A ก่อน B แล้วเปอร์เซ็นต์แนวโน้มสูงกว่าก็ควรจะการเรียงผังจากทิศทางการเดินต้อง
ต้อง
เห็น A ก่อน B
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการวิเคราะห์พฤติกรรมภาพรวม
เช่นสมมุติว่าซื้อ
จัดชั้นเลย
แบตเตอรี่ เราเห็นแบตเตอรี่ก่อนแล้วเราไปเห็นกล้องถ่ายรูป
ครับ
เราอาจจะซื้อแบตเตอรี่แล้วไปซื้อกล้องที่พฤติกรรมอาจจะน้อยแต่ถ้าเห็นกล้องถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวต้องซื้อแบตเตอรี่อย่างนี้ไหมครับ
ครับถ้าเกิดผลการวิเคราะห์เป็นแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่เอาวิเคราะห์ลึกขนาดนี้โดยทั่วไปก็เราก็จะทราบเพียงแค่ยอดขายเฉยว่าเดือนนี้ขายแบตเตอรี่ได้เท่าไหร่กล้องได้เท่าไหร่รุ่นไหนขายมากสุดแต่บางครั้งถ้าไม่วิเคราะห์ขนาดนี้เราไม่รู้เลยว่าจริงๆลูกค้าเข้ามาในห้างแล้วนี่เข้าไปที่มุมไหนก่อนหยิบอะไรเป็นกลุ่มแรกๆกันแน่
ครับ ใช่ครับ
เขาว่าจะหยิบอันนี้กับอะไรคู่กันซึ่งถ้า
เราจะรู้ได้ไงล่ะครับ
จริงๆถ้าอยากยกโดยตรงเลยก็ต้องจ้างคนสะกดรอยตามทำข้อมูลนะครับสังเกตแต่เพียงว่าถ้าเกิดเรามีเวลาขนาดนั้นและใช้ประโยชน์จากเทคนิคในทางวิชาการที่เดี๋ยวนี้พัฒนากันมาเยอะมากสถิติประยุกต์หรือทำ
ครับ
association rules นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเทคนิคของการทำเหมือนข้อมูลเนี่ย จะทำให้เราทราบแนวโน้มอาจารย์ครับว่าบางครั้งนี่ การหยิบอย่างเช่นการซื้อเบียร์กับถั่วลิสงเนี่ยออกคู่กันดีมากซึ่งบางคนอาจจะเดาได้อยู่แล้วแต่ถ้าผลแบบนี้จริงๆอ๋อมันไปคู่กันดีหรือนะครับซึ่งเขาจะหยิบไม่แคร์ว่าหยิบอะไรก่อนหลังแต่ว่าสุดท้ายถ้าถ้าจะสนใจว่า
ต้องหยิบสองอย่าง
สุดท้ายก็ตอนกลับต้องมีสองอย่างอยู่ในอยู่ในตะกร้าหรือรถเข็นคันเดียวกัน คราวนี้กลับกันคือเมื่อทางเจ้าของธุรกิจรู้ผู้บริหารรู้จะวางกลยุทธ์อย่างไรบางคนรู้ว่าสองนี้หยิบคู่กันบ่อยๆงั้นจะมาเป็น ทำโปรโมชั่นคู่กันเลยไม่เพื่อจูงใจให้มากขึ้นซื้อนี่ลังหนึ่งแถมตัวนี้ชิ้นหนึ่ง หรือทำนายลำดับการซื้ออะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ
ถ้าซื้อสมมติผลการวิเคราะห์บอกว่าถ้าซื้อไวน์แดงหรือไวน์องุ่นครับกับเบียร์พร้อมกันเมื่อไหร่ มีความน่าจะเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อถั่วลิสงต่อ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับคือเกือบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าสองตัวนี้ออกเมื่อไหร่เตรียมขายถั่วได้เลย คราวนี้ถ้าเกิดผู้บริหารรับทราบนะครับ
ครับ
อาจจะวางได้หลากหลายบางคนบอกว่าทางนั้นเอาไวน์แดงกับเบียร์อยู่ติดกันพอดีเป็นแผนกแอลกอฮอล์ที่ทั้งคู่ก็ไม่ไม่ยากในการจัดแล้วรู้ว่าตัวถั่วเตรียมขายต่อแน่ๆอาจจะติดกันสามอย่างหรือใกล้ๆกันก็ได้
ครับ
ลูกค้ามาซื้อไวน์แดงเบียร์กำลังคิดถึงถั่วพอดีอ้าวถั่วอยู่ใกล้พอดีเหมือนเหมือนรู้ใจจังเลยเหมือนห้างรู้ใจคุณก็อาจจะตั้งสโลแกนนี้ก็ได้
ครับ ครับ
แต่บางคนอาจจะเห็นขัดแย้งบอกว่าไม่ได้ ถ้ายิ่งไวน์แดงกับเบียร์แล้วโอกาสซื้อถั่วสูงอันนั้นต้องยิ่งแยกออกให้ห่าง
เพื่อจะได้ซื้ออย่างอื่น
อยู่คนละมุมห้างเลย เพราะว่าตอนนี้เขาจะเดินหาถั่วครับอาจารย์ครับ
ครับ
เขาก็ต้องเดินเพราะว่าเปิดห้างมาเขาไม่มีสินค้าแค่สามอย่างเขามีเป็นพันรายการ
ซื้อมันฝรั่งก่อน
กว่ากว่าจะเจอครับก็จะเจอถั่วอาจจะหยิบอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้เขาเรียกว่าการทำ
ใช่ครับ
cross selling ทางอ้อมไม่ต้องเชียร์ให้รู้จักอื่นเลยเขาจะหยิบไอ้อื่นข้างทางไปเอง
อืม
ดังนั้นถ้าอาจารย์เข้าใจกฎอะไรนี้มากๆเขาจะเล่นเล่นจับผังอย่างชันฉลาดอีกแบบหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ตัวครับผู้ซื้อก็ซื้อตามที่อยากจะได้ท่านเองครับแต่เดินไปตามผังที่เขาถูกจัดมาอย่างชาญฉลาดแล้วเขาจะซื้อของเกินความตั้งใจเองโดยอัตโนมัติ
อืม
อันนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่ห้างเขาเล่นกันอยู่นะครับ
ครับ ชั้นวางก็เหมือนกันใช่ไหมครับชั้นวางก็มีอิทธิพล
ใช่แล้วครับ ครับมีครับ
ใช่ไหมครับว่าชั้นบนชั้นล่างมีผล
ครับมีครับระดับสายตาระดับที่มีอิทธิพลที่สุดนะครับระดับหนึ่ง อะไรควรอยู่ตรงนั้นแล้วขอบชั้นก่อนจะเข้าชั้นนี้ต้องเจออะไรที่ขอบก่อน ก่อนจะกลับบ้านจะมีตะกร้าที่อยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์
อืม
ก็มีชุดหนึ่งทำไมต้องมีพวกนี้ด้วย เนี่ยทำไมข้างในก็มีแผนกมันก็มีทำไมต้องมีพวกนี้อยู่ ผลการวิเคราะห์จะทราบว่าซื้ออะไรก่อนก็ช่างแต่สุดท้ายจะมีสินค้ากลุ่มหนึ่งที่ชอบออกตามหลังเขาตลอดเหมือนสินค้าที่ จะคิดได้ทีหลัง
อืม
บางครั้งก็มาดักตรงปากทางออกอีกครั้งหนึ่งเผื่อไม่เห็นก็หยิบจนได้ซึ่งในหลักการวิเคราะห์มันมีอยู่ครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับทีนี้เราธุรกิจห้างสรรพสินค้าแล้วอีกสักธุรกิจหนึ่งครับประกันภัยไหมประกันชีวิต มีการใช้ Business Intelligence ไหมครับ
ประกันชีวิต
หรือธุรกิจอื่น
ครับประกันชีวิตจริงๆก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับนำมาใช้ได้เพื่อเข้าใจว่ากลุ่มต่างๆลักษณะอย่างไรนะครับ
ครับ
ก็จริงๆจะคล้ายกลุ่มของบัตรเครดิตธนาคาร
อ๋อวิธีการเดียวกัน
ไอเดียเดียวกัน ดังนั้นถ้าเกิดจะให้แตกต่างสักอันหนึ่งอาจจะเป็นธุรกิจทางด้านอุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมก็ได้ครับเช่น โลจิสติกคลังสินค้า
ครับครับ
ซึ่งเอาหลักยกตัวอย่างสักอันหนึ่งเช่นเพื่อจะหาว่าสินค้าใดในคลังสินค้าถูกหยิบพร้อมกันบ่อยๆบางครั้งอาจจะทราบว่าที่หยิบเบิกออกจากสินค้ากองคลังนี่ A กับ C ถูกเบิกพร้อมกันมากกว่าคู่อื่นๆ ในหลักของการสินค้านี่คือต้องเข้าออกได้เร็วนะครับแล้วก็เสียเวลาให้น้อยสุดบางครั้งเมื่อเรารู้แล้วนะก็อาจจะจัดไอ้ A กับ C ที่อยู่ในคลังสินค้าเอามาอยู่ติดกันในหลักโลจิสติกง่ายๆเวลารถโฟล์คลิฟต์หรือรถไปเอาคนเข้าไปเบิกของ
ตักสองอันคู่เลย
ครับก็เป็นไปได้หรือขยับให้น้อยสุดไม่ให้รู้ว่า A ก็อยู่ C ก็มุม คนละโรงงานกันเลยถ้าเกิดใช้ระบบคอมพิวเตอร์เดิมๆเราอาจจะทราบว่าอะไรเบิกเข้าออกบ่อยแค่นั้นเองมากน้อยเท่าไหร่แต่ไม่ทราบว่าอะไรมันไปด้วยกัน หรือถ้าเกิดเบิก A แล้วจะเบิก C บ่อยๆนะครับก็จับมาอยู่ติดกันซะแทนที่ A ปุ๊บจะต้องหยิบ C ต่อแน่ๆ
อันที่เบิกน้อยสุดก็เอาไปในสุด
ก็ ครับอันนี้สังเกตว่าผลกับหลักการเดียวกันแต่การนำประยุกต์ใช้ไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าธุรกิจนั้นต้องการอะไรต้องการความเร็วหรือต้องการกำไรมากต้องการที่ตอบสนองลูกค้าเป็นหลักมีหลากหลายเกมในการนำไปเล่นครับ
ครับจริงๆแล้ว Business Intelligence เนี่ยจากท่านที่ที่อาจารย์เล่ามานะครับ มันสามารถเอาไปประยุกต์ได้ใช้ในทุกธุรกิจนะครับธุรกิจใหญ่ๆอาจจะต้องมีซอฟต์แวร์
ครับใช้ได้ครับ
ธุรกิจเล็กๆอาจจะ
ครับ
ใช้มือจดได้ไหมครับธุรกิจ ร้านค้าทั่วไป
และเป็นต้นกำเนิดของมันเลยครับอาจารย์ครับ
นะครับ
แทนฐานข้อมูลครับ
แต่ข้อมูล
ลูกค้าคนหนึ่งซื้อบุหรี่ซื้อไปซื้ออะไรบ้างซื้อเบียร์จด
ครับเราก็จดไว้
แล้วเอาเทคนิคนี้มาจับวิเคราะห์ได้หมดเลยครับ
ครับแสดงว่าถ้าผู้ผู้ชมรายการเป็นร้านโชห่วยเล็กๆนะครับอาจจะ
ครับ
ลองดูว่าเอาเบียร์ไว้ตรงนี้เอาถั่วไว้ข้างใน
อันนี้ก็มาช่วยวิเคราะห์เอาให้เขาลองจดดูก่อนแล้วเอา freeware ครับของฟรีตัวเล็กๆไปลองวิเคราะห์ดูเพราะฐานข้อมูลไม่ใหญ่นัก
นะครับ อืม
ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับ
นะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์วิทยานะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวนะครับว่า Business Intelligence เนี่ยมันมีประโยชน์กับธุรกิจอย่างไรบ้างนะครับต้องขอขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดี
ครับ สำหรับนะครับรายการเรานะครับในสัปดาห์ต่อไปจะมีอะไรมาฝาก ท่านผู้ชมโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์วิทยาขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ